เขาทำมาเพื่อมืออาชีพเลยครับผมว่าผมให้ 99% ดีกว่าจะว่า100ก็ไม่ใช่เนาะ มันมีหลายตัวนะครับมันช่วยได้ทุกทางไม่ว่าจะเป็นอย่างด้านหลังบ้านหรือหลังร้านเองในครัวเองก็คือเรื่องของการ prep การทำอาหารให้มันนิ่งแล้วก็การทำอาหารให้มีคุณภาพเราก็จะมี Combi Oven ใช่ไหมครับของ PRIMO อย่างหน้าบ้านก็จะออกแบบพวกสเต๊กแซนด์วิชหรือว่าอะไรซึ่งต้องการความรวดเร็วเราก็จะมี Speed Oven ที่ได้ test กันไปวันนี้ครับ ครัวของ Sevenfive เองเนี่ยเนื่องด้วยจากทาง Sevenfive นะผมเห็นว่าเป็นผู้นำเข้าเครื่องครัวเครื่องจักรรวมทั้ง utensil ต่างๆผมว่าพร้อมนะครับพร้อมสำหรับในการสร้างเมนูหรือ demo อาหารหรือว่าคือสำหรับเชฟอะมีอุปกรณ์เพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้วยหรือว่าเป็น traditional ด้วยอะไรเงี้ยครับค่อนข้างครบครับ ผมว่าผมให้ 99% ดีกว่าจะว่า100ก็ไม่ใช่เนาะ เขาทำมาเพื่อมืออาชีพเลยครับหรือมืออาชีพหรือคนที่กำลังจะก้าวสู่มืออาชีพก็มาลอง test ได้ลองเล่นดูได้หรือว่าถ้าจะเอาครัวมืออาชีพไปไว้ที่บ้านผมรับรองว่าการทำอาหารจะสนุกขึ้นเยอะมากๆครับ อยาก test อะไรหรืออยากเล่นอะไรลองเข้ามาผมว่าได้ผมว่าทางนี้ค่อนข้างเปิดให้บุคคลทั่วไปหรือว่าเชฟที่อยากจะทดสอบเครื่องครัวต่างๆเนี่ยได้เข้ามาอยู่แล้วผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ